อ้าวเตรียมตัวป๋อเตรียม เตะมาตรงๆเลยอ้าว เบา
มัน
ๆ ลอดขาเลยเอาเตะก็คืนเตะเลย เตะปึ้งเลย
ปอเตะเอา เตะโอเคไหม
ปึ้ง เฮ้ย
ผมไม่ยัง